สวัสดีครับผมกานต์เองครับไม่ได้ถ่าย vlog มานานนะครับจะบอกว่าไอ้หมวกเนี่ยผมไม่ได้จะใส่นะครับแม่งมีคนบังคับให้ผมใส่ครับแม่งออก product ใหม่ให้กูใส่วันนี้เราจะมาพูดเรื่องที่มีสาระมากนะครับ มีลูกค้าส่งของมาให้เรานะฮะมันคือแว่นที่ชื่อว่า Ophtus เป็นแว่นกรองแสงสีฟ้าครับผมเลยอยากจะพูดเรื่องที่ผมอยากจะพูดมานานแล้วครับสภาพแวดล้อมการทำงานของสตูดิโอเราเพราะว่ามีคนถามมาเยอะมากนะครับนี่คือสถานที่ทำงานของเรานะครับสตูแบร์ฮักโปรดักชั่นเราจะยืนทำงานกันอย่างนี้นะครับถามว่ายืนทำงานกันทำไมครับเพราะว่าถ้าเกิดว่านั่งทำงานไหนลองนั่งทำงานฮะนั่งทำงานเป็นไงฮะน่าจะยื่นออกมาอย่างนี้นะครับจะทำให้สุขภาพไม่ดีนะครับอันนี้ถือว่าเป็นข้อคิดเลยนะฮะจะเห็นว่าคอคนเราเนี่ยแม่งจะยื่นออกมานะฮะอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเป็นโรคออฟฟิศซินโดรมนะครับก็คือคอเนี่ยกับหลังเนี่ยแม่งจะยื่นออกมาอย่างนี้เว้ยส่งผลให้หลังคอตึงนะครับมันตึงมาถึงข้างบนหัวยันตานะครับทำให้ปวดตาปวดหัวได้แล้วนั่งทำงานไปสักพักครับสัก2 ชั่วโมงเป็นไงฮะเริ่มเมื่อยนะครับเอาเก้าอี้ออกนะครับยืนทำงาน จะบอกว่าคลิปนี้เนี่ยจะมีสาระนิดนึงนะเว้ยพวกแกอย่าเบื่อมันมีประโยชน์กับชีวิตพวกแกมากอีกหนึ่งข้อคิดของการยืนทำงานนะครับการยืนตรงๆเนี่ยมันจะช่วยให้เราเนี่ยมีทัศนคติที่ดีนะครับใครคิดว่าสมองสั่งร่างกายบ้างครับ ถูกต้องครับร่างกายเราเคลื่อนไหวตามที่สมองสั่งนะครับแต่อีกนัยนึงเนี่ยร่างกายสั่งสมองได้เหมือนกันนะครับผมจะยกตัวอย่างอย่างนี้ครับลองทำตัวค่อมๆหลังค่อมๆแล้วร้องไห้ครับรู้สึกเศร้าครับ รู้สึกเศร้าไหมฮะ บอกให้ดีใจครับบอกให้ดีใจทำท่าเหมือนเมื่อกี้เลยแล้วดีใจรู้สึกดีใจไหม ไม่ดีใจเดี๋ยวยืนท่านี้ยืนท่านี้แล้วชูมืออย่างนี้ชูมือแล้วรู้สึกดีใจ <laughs> รู้สึกดีใจไหมฮะทีนี้ยืนท่านี้นะครับแล้วรู้สึกเศร้า เศร้าได้ไหมรู้สึกเศร้าไม่ได้ถูกไหมนี่คือการที่ร่างกายนะครับสั่งสมองคือร่างกายเนี่ยเราจะจดจำว่าท่าไหนเราจะรู้สึกยังไงเว้ยเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นข้อคิดเลยนะเว้ยถ้าเกิดว่าพวกแกมีแฟนเนี่ยเราทะเลาะกับแฟนกันแล้วร้องห่มร้องไห้เลยจับแฟนแม่งขึงพืชแล้วทำท่านี้เว้ยชูสองแขนเลยไอ้เหี้ยให้มันยืนหลังตรงเลยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแฟนมึงจะหยุดร้องไห้แล้วมันจะร้องไห้ไม่ได้ครับเพราะว่าร่างกายแม่งฝังชิปไว้แล้วไงว่าดีใจเช่นกันกับการยืนทำงานนะครับการยืนทำงานทำให้เราเนี่ยอกผายไหล่ผึ่งนะครับเราจะมีทัศนคติที่บวกตลอดเวลาแล้วดูเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้ตลอดเวลา ต่อมานะครับสิ่งที่ผมใช้ประจำเวลาทำงานจริงๆผมก็มีแว่นของผมอยู่แล้วแหละแต่อันนี้เขาส่งมาก็ดีนั่นก็คือแว่นกรองแสงสีฟ้าแว่นกรองแสงสีฟ้านี่ดียังไงครับ ทำไมกูไม่ถอดอันนี้ออกก่อนวะ ดูฉลาดติ๋มมึงดูโอ้โหมึงดูมีความรู้สัสๆติ๋มเวลาพี่พวกผมตัดงานนะครับสิ่งที่จำเป็นจะต้องมีเลยคือแว่นตาที่ใช้กรองแสงสีฟ้าเพราะว่าเราเนี่ยอยู่หน้าจอคอมวันละมากกว่า5ชั่วโมงมันจำเป็นมากทีนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องวิทยาศาสตร์ที่เราเคยเรียนกันไปตอนป .4 แล้วเราลืมกันไปแล้วนะครับเกี่ยวกับแสงสีฟ้านั่นเองจะได้เข้าใจว่าทำไมที่ออฟฟิศผมต้องใส่ไอ้นี่ตลอดเวลานะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายแสงกันก่อนนะครับเข้าสู่ช่วงชายฉกรรจ์กับวิทยาศาสตร์ป .4 ที่พวกมึงลืมกันไปแล้ว
Yes, science. Yes.
แสงทุกแสงนะครับที่เป็นสีขาวไม่ว่าจะเป็นจากจอมือถือจอคอมแสงอาทิตย์แสงแดดอะไรพวกนี้นะฮะเวลามันปล่อยแสงออกมาเนี่ยมันจะปล่อยมาอย่างนี้ครับสมมติว่าแสงเป็นเส้นตรงนะครับถ้าเกิดว่าเรามองเฉยๆเนี่ยมองจอมือถือสีขาวก็คือสีขาวถูกไหมฮะถ้านึกไม่ออกว่าสีขาวเป็นยังไงนะครับลอง search ดูฮะ ไม่ได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่ขาวนะพี่
ขาวมากครับอะไรพวกนี้เนี่ยเวลามันเข้ามาสู่ตาเรานะครับมันไม่ได้มีแต่แสงสีขาวอย่างเดียวนะครับแสงสีขาวที่มันปล่อยออกมาเนี่ยถ้าเกิดว่าตัวกลางเป็นอากาศเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นสีขาวแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันผ่านก้อนที่เรียกว่าปริซึมอะหรือละอองน้ำหรืออะไรก็ได้เป็นตัวกลางที่มันแบบโปร่งแสงอะที่มันไม่ใช่สีขาวอะแล้วมันทำให้แสงเกิดการหักเหอะมันจะเกิดเป็นสีรุ้งขึ้นมาครับม่วงครามครามสีอะไรวะ ครามสีนี้
นี่มันเพลงค้าง
ครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแล้วก็แดงนี่ครับแสงสีขาวเนี่ยมันประกอบด้วยไอแสงพวกนี้ย่อยๆนะครับรวมกันเป็นแสงสีขาวถ้าเกิดว่ามันเจอตัวกลางอย่างอื่นที่มันไม่ใช่อากาศแล้วมันเกิดการหักเหเนี่ยแม่งจะแตกออกมาเป็นสีอย่างนี้ครับแสงที่ทำร้ายดวงตาเราที่สุดนะฮะคือแสงที่อยู่ในช่วงระหว่างนี้ฮะฟ้าสีครามพวกนี้ครับไม่บอกแล้วกันนะครับว่ามันทำลายดวงตายังไงเอาเป็นว่าถ้าพวกแกอยากรู้พวกแกไป search Google เอาแล้วกันนะครับคือมันไม่จำเป็นต้องรู้หรอกไอ้เหี้ยเหมือนดูดบุหรี่อ่ะเป็นมะเร็งแล้วอะไรอีกครับโทษเป็นร้อยเลยใช่ไหมถามว่าเราต้องท่องไหมฮะไม่ต้องครับเรารู้แค่ว่าโอเคมันเป็นอันตรายต่อร่างกายจบแค่นั้นนะครับ
Do you understand the words that are coming out of my mouth?
ฉะนั้นแสงสีฟ้าเนี่ยแม่งก็เป็นอันตรายต่อดวงตาเว้ยจบมึงจำไว้แค่นั้นพอทีนี้ผมจะมาทำการทดลองจริงๆนะครับเราไม่มีก้อนปริซึมนะครับถ้าเป็นสมัยป .4 เราต้องใช้ปริซึมเพื่อทำให้แสงแม่งหักเหหาอุปกรณ์ในแถวนี้ นี่ เราจะทำการยิงแสงสีขาวเนี่ยไปที่ซีดีนะครับเพื่อให้แม่งสะท้อนออกมาเว้ยเป็น7สีแบบที่ผมวาดไว้เมื่อกี้นี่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 ดูที่กำแพงนี่ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงนะฮะมันแยกออกมาได้แสงทั้งหมดเหล่านี้ฮะงงปะวะเอาเป็นว่าแสงทั้งหมดเหล่านี้นะครับสีฟ้าทำร้ายดวงตาเราเพราะฉะนั้นเราจึงต้องใส่แว่นกรองแสงนั่นเอง เมื่อก่อนเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องใส่แว่นกรองแสงพวกนี้นะครับเพราะว่าร่างกายเราเนี่ยเกิดมาเพื่อให้รับกับแสงธรรมชาติได้อย่างเช่นแสงอาทิตย์อะไรอย่างนี้นะฮะแต่ว่ายุคสมัยนี้ใครไม่เล่นมือถือบ้างครับยกมือครับ ไม่มีใช่ไหมครับ เราเล่นมือถือเล่นคอมกันเยอะนะครับ เราก็เลยต้องมีอุปกรณ์ที่ช่วยลด damage จากดวงตาของเรา สิ่งที่เราทำทุกวันนี้แม่งไม่เป็นธรรมชาติเว้ย เราก็เลยต้องมีแว่นกรองแสงนั่นเอง นี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทุกคนควรจะมีแว่นกรองแสง ถามว่ามันกรองแสงสีฟ้าได้ยังไง ดูที่ตาเวลามองจอ เห็นปะหน้าจอ iPhone นะ แล้วมาดูที่ตา
อ๋อเพียบเลย
เห็นปะเห็นปะ
จะเห็นเห็นไหมจะเห็นสีฟ้าข้างใน
ที่เห็นแค่สีฟ้าเพราะว่ามันปล่อยแสงสีอื่นเข้ามาที่ดวงตาเราแล้วมันสะท้อนสีฟ้าออกไปหากล้อง เราเลยเห็นเป็นสีฟ้าพอจะ get ป่าวะ เพราะฉะนั้นมือถือเนี่ยคือปล่อยแสงสีฟ้าแบบสุดยอดมันทำร้ายร่างกายเรามาก ใครแชทก่อนนอนบ้างฮะ damage ดวงตารัวๆฮะมันจะทำให้ตื่นด้วยเว้ยตื่นแล้วตาเสียตาล้าอะไรมีผลระยะยาวต่อสายตา เป็นโรคอะไรเกี่ยวกับดวงตาเนี่ยลองจินตนาการภาพว่าเอามีดแทงเข้าไปในดวงตาเราเพื่อจะต้องรักษา กูก็ไม่ไหว กูไม่อยากเป็น แว่นกรองแสงมีเยอะแยะทั่วไปครับ แนะนำว่าพวกแกไปหามาใช้ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นไอ้นี่ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าอยากได้ก็เนี่ยแนะนำอันเนี้ยophtus เขาก็ทำออกมาเพื่อที่จะมาช่วยเราในการป้องกันนะครับ ราคาไม่แพงมากไปดูที่เว็บได้ เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ข้างล่างใต้ description นะครับ ไม่ได้มาขายของมาให้ความรู้ นี่คือหน้าจอเวลาที่ผมมองจอปกติ ถ้าเกิดว่าเป็นหน้าแบบตัดต่ออย่างเมื่อกี้อะหน้านี้คือแสงสีฟ้าน้อย แต่ปกติเราเข้า Google เข้า YouTube ใช่ไหมครับตูมโคตรฟ้าเลย มันก็จะทำการกรองเข้าตาเรา ซึ่งภาพที่พวกแกเห็นเนี่ย จากที่มันขาวๆ มันจะเป็นสีน้ำตาลอย่างนี้เว้ย สบายตาขึ้นไปนิดหนึ่ง เรียกว่ามองจอแล้วเย็นตาครับผม นี่ก็คือ gadget ที่พวกผมใช้ในสตูดิโอนะครับ จริงๆประเด็นของคลิปนี้เนี่ยไม่ใช่แว่นกรองแสงเว้ย แม่งหมวกเลยครับ ใส่แล้วแบบแบ๊วๆใสๆเพราะจานเองค่ะ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้า บ๊ายบายครับ
ก็ความรักไม่ใช่ความลับถ้าอยากจะรักทำไมต้องปิดคำว่ารักไม่อยากหรอกนะ just say it.